สารภาพเลยนี่เป็นคลิปเชียงใหม่ที่เราไม่อยากทำที่สุดเพราะถ้าคนรู้สิ่งที่เกิดขึ้นในคลิปเนี้ยอาจจะทำให้ความฝันเราจบลง ตอนเนี้ยคนรู้น้อยมากว่าถ้าเราไปกินร้านอาหารตามที่มันอยู่ในพาสปอร์ตเล่มเนี้ยยิ่งเราได้ปั๊มจากร้านพวกนี้เท่าไหร่อะเรายิ่งมีโอกาสได้ iPhone 17 มากขึ้นเท่านั้นที่ไงพาสปอร์ตเนี่ยไปเอาได้ฟรีเลยที่งาน cifan ที่สวนรถไฟเชียงใหม่พอเราได้มาปุ๊บนะเราก็ไปกินตามร้านค้าที่มันอยู่ในพาสปอร์ตสแกนใน QR code เนี่ยมันจะขึ้นชื่อร้านว่ามีร้านอะไรบ้างแล้วเราก็ไปตาม map เว้ยเราก็ลองร้านก๋วยเตี๋ยวร้านแรกแล้วแบบเฮ้ยขอให้ปั๊มได้จริงคือมันโอเคเลยนะ ได้กินทั้งของอร่อยแล้วก็มีสิทธิ์ได้ iPhone 17 ด้วย และในเล่มเนี่ยมันก็มีร้านหลายแบบมากอย่างร้านต่อไปแล้วไปร้านพิซซ่าเว้ยเขาก็มีด้วยปั๊มแต่ละร้านน่ะจะเป็นชื่อร้านของเขาเลยเว้ยพวกร้านเครื่องดื่มอะไรเงี้ยเขาก็มีนะจริง ๆ แต่ละร้านอ่ะสั่งขั้นต่ำแค่ 50 ก็คือได้สแตมป์หนึ่งดวงไปเลยอีก way นึงที่ได้ปั๊มเยอะๆไวๆก็คือมาดูหนังในงานเทศกาล cifan เว้ยดูหนังเรื่องนึงอ่ะก็คือได้ปั๊ม3ดวงเลยเขาก็มีฉายที่เซ็นทรัลเฟสเชียงใหม่ทุกวันนะถึงวันที่ 27 ลองเช็คตารางดูพอมารวมร้านดังๆหลายร้านในพาสปอร์ตเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกเหมือนได้เที่ยวทั่วเชียงใหม่เลยได้กินของดีที่เราสารภาพว่าจริงๆไม่อยากทำคลิปนี้เลยอะเพราะมันเป็นกิจกรรมที่โคตรดีแถมได้ iPhone 17 เราก็แอบกลัวนะจะมีคนชนะได้ iPhone 17 แทนเราอะเพราะเรากำลังล่าแต้มอยู่แต่ถ้าเราไม่ทำคลิปเนี่ยมันก็ไม่แฟร์กับคนอื่นเหมือนกันเพราะเป็นกิจกรรมดีๆที่เหมาะกับคนที่อยู่เชียงใหม่พอดีใครกำลังอยากได้ iPhone 17 ก็ลองไปล่าแต้มแบบเราดูนะกับกิจกรรม cifan City Rally ของงานเชียงใหม่ International Fantastic Film Festival
ไม่ต้องมาเล่นกันเยอะๆนะ เดี๋ยว hiso ping จะอดได้ iPhone 5